เองแหละ งงกับสิ่งที่ลูกค้าถามมาไงขายแค่2อย่างก่อนขายศึกษามันปุ๊บสมมติวันนี้คุณพ่อติดไปเปิดบูธที่บริษัทผมขายแต่อาร์ติโชกเล่แต่อาร์ติโชกเดียวรู้เลยว่ามันเป็นยังไงเราศึกษามาแล้วคนถามมาตอบปุ๊บถามมาตอบปุ๊บเขายอมเสียเงินอยู่แล้วครับ แต่ไปขาย5-6อย่างขายพร้อมๆกันทีเดียวอ่ะ มันไม่เหมือนผู้เชี่ยวชาญครับ ถ้าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะเจาะทีละอย่างทีละอย่าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตักคุณเอาบีบลึกขายพ่วงได้ นะครับแนะนำนะถ้าเปิดบูธเอา2ตัวนี้เปิดบูธซะ ค่าเช่าวันละ500เองครับ ที่ตึก ถูกมากนะครับเราจะบอกว่าที่ตึกยังไม่มีอาหารเสริมตัวไหนไปเปิดเลย ยังไม่มีเลยนะครับ รองเท้า 1,800 กระเป๋าคลิปลิง 2,000 กว่าทำไมขายได้ แค่ถือดูดีสายดูดีนี่นะแต่ขายได้แต่นี่สิราคาพอกันแต่ประโยชน์มากกว่าอีกทำไมจะขายไม่ได้ แบนเนอร์พร้อมเอ็กซ์แตนพร้อมโบชัวพร้อมเตรียมยืนพูดเลย ถ้าขายจริงนะเดี๋ยวผมจะช่วยโปรโมทให้ก็ได้ครับว่าเดี๋ยวมีเปิดบูธข้างล่างลองไปดูได้ รับรอง อันนี้แนะนำนะแนะนำนะครับ ตึก East Water นะไปดูได้นะครับอ่ะโอเคนะครับบีโพลิสมีคำถามไหมครับกินตอนไหนหลังอาหารสักประมาณ15 นาทีเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน กินวันละ4แคป4แคป4แคปนะอย่ากินต่ำกว่านั้นถ้าอยากสร้างภูมิต้านทานอยากป้องกันมะเร็งไม่แน่นะครับในตัวผมอาจมีเชื้อมะเร็งอยู่แล้วก็ได้ แต่ทุกวันนี้ผมก็ยังกินบีโพลิสอยู่นะครับกินวันละ4แคปเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน นะครับอ้อผมขอแชร์อย่างหนึ่งนะ คนที่กิน369ไม่รู้ผมแชร์ไปหรือยัง ที่กินแล้วปวดปวดตรงหัวใจอ่ะ ผมแชร์ไปยังแชร์แล้วนะอันนี้ฝากไว้นะครับถ้าเจอเคสนี้เอาไปขายแล้วให้เขากินต่อนะครับให้กินต่อนะอย่าให้หยุด นะครับผมเจ็บถึงขั้นยังคิดเลยว่า โทษนะครับกูตายแน่ จริงๆเจ็บมากบีบหัวใจมากนอนไม่หลับนอนแบบแทบกระเตื้องเลยตื่นทุก30 นาทีเลยนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยตัว Q10 เนี่ยมันเข้าไปช่วยกล้ามเนื้อหัวใจอยู่แล้ว แล้วผมกินที2แคปก่อนนอน30 มิลลิกรัมอ่ะมันเข้าไปบีบแล้วผมเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอยู่แล้วไงครับมันเข้าไปปรับไง เข้าไปปรับบีบจนผมนอนไม่หลับเจ็บมากเจ็บสุดๆแต่ผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง หายครับตอนนี้ปกติแล้วไม่เจ็บแล้ว ก็ยังกิน2เม็ดเหมือนเดิมไม่เป็นแล้ว มันเป็นแค่เอฟเฟกต์ทำให้เรารู้ว่าฉันเป็นแต่ผมรู้แล้วไงว่าผมเป็นกล้ามเนื้อใจอักเสบอยู่แล้ว และรู้แต่แรกแล้วว่าถ้ากินเข้าไปปุ๊บมันต้องมีอาการบ้างเล็กน้อยแต่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้น เพราะอะไรครับเพราะ Q10 ของเราผสมอยู่ในน้ำมัน369กิน2แคป30 มิลลิกรัมไม่พอ มันยังไปละลายได้ดีในน้ำมันปลาอยู่ไง มันยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอนนี้ ผมดีขึ้นเยอะเลย ไม่มีปวดด้วย ตื่นมานี่สบายใจด้วย ช่วงอาทิตย์นั้นทรมานสุดๆครับ เหมือนมีอะไรมาแทงตรงหัวใจเลย
ไม่ได้เป็นสูตรให้เขาเองเลย
จริงๆนะครับ แต่แนะนำนะ เราไปขายแล้วให้กินต่อนะครับ แนะนำเลยนะครับ อ้างชื่อผมได้เลย ผมกล้าการันตีได้ นะฮะเพราะกินแล้วปวดจริงๆนะ แต่ก็ดีขึ้นนะครับ แต่ก็ดีขึ้นนะครับ อ่ะโอเคบีโพลิสมีคำถามไหมครับ อ่ะเชิญครับ
ก็มี ลูกค้าเป็นไอเนี่ยทาลัสซีเมีย
ที่พี่ถามผมใน Facebook ว่า
ก็อยากให้แชร์ให้
อ๋อ
ว่าต้องใช้อะไรยังไง
พอดีพี่อุตสาไปโพสใน Facebook ผมนะฮะผมก็นั้นคือช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นไงแต่เข้าไปตอบแล้วส่วนหนึ่งนะ เข้าไปตอบแล้วนะครับ ก็พี่ถามว่าเป็นทาลัสซีเมียนะครับ และอะไรอีกโรคหนึ่งนะ
อีกคนนึงเขาเป็นอะไรอ่ะคนนั้นหูดับอ่ะ
ใช่ครับ
หูดับนี่เซลล์หูมันเสื่อมหรือเปล่า
อ๋อใช่หูดับใช่ไหม
เออ
ผมนะพี่พิมพ์ผิดหรือเปล่า พิมพ์ติดกันผมก็ยังงงว่ามันหูตับหูดับ
ดับ
หูดับ
เขาบอกเขาเป็นหูเขาไม่ได้ยิน
แล้วก็ได้ยินนะครับ โอเค การเป็นหูดับนะครับ พอดีว่ามันรู้จักคำว่าน้ำในหูป่ะ
น้ำในหู
ถูกอาจจะเกิดน้ำในหูไม่เท่ากัน เพราะผมเคยเกิดอาการคล้ายๆนี้ครับ
หูดับกับหูตึงไม่เหมือนกัน หูตึงก็ไม่ใช่
อันนี้บอกตรงนะครับ หูตึงกับหูดับเหมือนกันไหมผมไม่ใช่หมอนะ ผมรู้เหมือนกันเปล่าไม่แน่ใจไม่กล้าตอบไม่กล้าตอบนะครับ
หูตึงก็คือไม่ได้ยินอ่ะเออ
ไม่กล้าตอบ นะฮะกลัวต่อไปเดี๋ยวเพี้ยนเดี๋ยวมันผิดเพี้ยนไปแล้วมันไม่ดีนะครับหูแต่รู้ว่าหูดับเนี่ยผมรู้ว่ามันเกิดจากน้ำในหูเนี่ยไม่เท่ากัน
ใช่ป่ะ
มันจะรู้สึกว่า คือ ใช่ คือลองคนเป็นหูดับดูนะครับลองพยายามนอนหรือว่าลองตะแคงเมื่อกี้เราจะรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ในหูใช่ ตอนแรกผมคิดว่าน้ำแล้วผมมาน้ำสระผมอ่ะมันเข้าหู ผมคิดอย่างนั้น ก็พยายามตะแคงหูนะ มันไม่ออกไง แล้วรู้สึกว่ามันเกิดการปวดหัวนะครับผมนะตัวผมปวดหัวปวดหูมากฟังอะไรไม่ค่อยได้คือเราฟังเพลงซาเบาอ่ะค่อนข้างเยอะแหมซาเบาเชยนะฟังเพลงจาก iPhone โอเค ซาเบามันหมดยุคไปแล้วไม่มีแล้วลืมไปผมฟังเพลงจาก iPhone ไงคือแล้วฟังปุ๊บคือเสียงสองข้างของหูผมเนี่ย ผมรู้ตัวว่ามันเข้าไม่เท่ากัน รู้สึกได้เหมือนข้างเนี้ยเฮ้ยลำโพงข้างนี้เสียหรือเปล่า เลยไปเพื่อนใส่ดูเพื่อนบอกปกติแต่ผมฟังหูข้างซ้ายแล้วรู้สึกว่าไม่ปกติเลยไปถามหมอที่เปาโลที่สะพานควายเขาบอกว่ามันเป็นอาการข้างเคียงคือว่าน้ำในหูเราไม่เท่ากัน นะครับมันจะคล้ายกับอาการหูดับหูอะไรแต่ไม่ใช่หูตึงนะหมอบอกไม่ใช่หูตึง นะครับนั่นแหละพยายามให้เขาบอกว่าหนึ่งให้พักผ่อนให้เยอะๆสองให้กินอาหาร คือจะบอกว่าเขาก็ไม่พูดถึงอาหารเสริมนะ เขาแค่บอกว่าให้กินอาหารหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นพวกยับยั้งเชื้อไวรัส ในสมองเรา เพราะไม่เกี่ยวสมองเลยนะครับหูเหอเนี่ยให้กินซะเราก็ไม่บอกว่าเรากินพวกบีโพลิสอยู่เราไม่กล้าพูดเพราะรู้ว่าถ้าพูดไปหมออาจจะแอนตี้หรือว่าจะห้ามเราก็กลับมากินแล้วหมอก็ให้ยามาส่วนหนึ่ง นะครับยาปรับระดับน้ำอะไรเขาไม่รู้ว่าเขาบอกเป็นยาปรับระดับน้ำให้หูจริงเปล่าไม่รู้นะ ภาษาหมอเขาว่าแต่ผมก็กินบีโพลิสนะครับ กินบีโพลิสแล้วกินยาหมอแต่ยาหมอผมกินแค่มา 3-4 วันกินไม่ครบด้วยแหละ เพราะผมรู้ว่า ยาหมอเนี่ยยังไงมันก็ไม่อยากกินเยอะผมกลัวเสี่ยงกับตับผม ผมเลยเลิกกินยาหมอ3 วันผ่านไปผมกินแต่บีโพลิสก็ผมกินบีโพลิสมานานแล้วไงแต่ตอนนี้ ซาเบ้าผมใช่ซาเบ้า หูฟังเริ่มดีขึ้น นะครับเริ่มดีขึ้นผมไม่แนะนำว่าให้กินบีโพลิสนะครับบีโพลิสนะครับถ้าทาลัสซีเมียเนี่ย ก็ยังบีโพลิสอยู่ดีแหละ
กับอาร์ติโชก
ใช่ นะครับเพราะผมบอกเลยว่าทุกโรคในโลกกลมๆใบนี้มันก็เกิดจากไอ้นี่หมดแหละ เชื้อราเชื้อแบคทีเรียผมร่วง คันหนังศีรษะ เป็นกากเกลื้อน น้ำมูกเด็กข้างบ้านผมนะครับ เขาเป็นน้ำมูกไหลไม่หยุดตั้งแต่เด็กมาประมาณ5 ปี 6 ปีนะครับคุณแม่ผมตอนนี้ไปแนะนำว่าให้ทานบีโพลิส เดี๋ยววันจันทร์อังคารคงจะรู้คำตอบว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อไปคุยกับพ่อแม่เขาไว้ว่าให้กินซะเพราะน้องเขาเนี่ยน้ำมูกไหลมาตั้งแต่เด็กนะครับ เกือบ10 กว่าปีแล้วอ่ะยังไหลอยู่เลยอ่ะไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นโพรงไซนัสอักเสบทำให้น้ำมูกไหลออกมาแต่เขาก็ไม่รักษาเพราะว่าด้วยปัจจัยนะครับแม่เลยบอกว่าเนี่ยกินนี่ไหมก็เขาทำงานตรงนี้อยู่มันช่วยได้อาจจะช่วยได้นะ เพราะน้องสาวผมก็กินบีโพลิสอยู่ครับ นะฮะแล้วก็มีผมแล้วมีทางคุณอาก็กินบีโพลิสอยู่นะฮะคุณแม่คุณพ่อกินอาร์ติโชกกินกาเซงโก ที่บ้านตอนนี้อาหารเสริมโนวาทั้งนั้นครับ แล้วช่วยให้พ่อผมแข็งแรง ช่วยให้พ่อผมเดินได้ดีขึ้นแม่ผมก็ไม่ต้องปวดกระดูกแล้วแม่ผมก็แข็งแรงขึ้นป้าผมไปนอนโรงพยาบาลมาตัวเหลืองเลยกลับมาตอนนี้ร่างกายดีขึ้นกลับมากินแต่อาร์ติโชกกินแต่อาร์ติโชก นะครับพี่สาวผมตอนนี้ก็ยังกินอาร์ติโชกอยู่นะครับที่เล่าให้ฟังอ่ะก็ยังกินอยู่นะครับถึงแม้สภาพตับดีขึ้นแล้วนะเซลล์ตับดีขึ้นแล้วค่าตับดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังกินอาร์ติโชกอยู่ เพราะอะไรถ้าฉันไม่กิน แล้วอนาคตมันอาจจะกลับมาเหมือนเดิมก็ได้ ถูกไหมฮะนั้นนะครับกินอาหารเสริมแล้วกินให้ต่อเนื่องไม่ใช่กินเสร็จปุ๊บแล้วหายแล้วเลิกกินอันนั้นไม่ดีนะครับเป็นการกินที่ผิดวิธี นะครับเหมือนกันคุณใช้ครีมของโนวาคุณจะใช้ยาสระผมของโนวาใช้ตัวครีมทาผิวของโนวาตามใช้แล้วขาวแล้วก็ต้องใช้ต่อไปเรื่อยๆถูกไหมฮะถามว่าผมใช้ครีมยี่ห้อหนึ่งผิวผมขาวขึ้น ผมใช้ก็ใช้ตลอดเป็นปีนะครับ ผิวขาวเสร็จหยุดไหมไม่ใช่เราต้องใช้ต่อเหมือนกันผมขายบิ๊กเบนตอนนั้นมีคนถามผมว่าเนี่ยพี่ใช้บิ๊กเบนครีมแล้วถ้ามันขยายใหญ่แล้วว่า หยุดใช้ไหม ถ้าพี่ไม่หยุดมันจะใหญ่เพิ่มขึ้นไหม ร่างกายมันมีในสิ่งที่มันจำกัดของมันนะครับไม่ใช่วันนี้เดือนนี้ใหญ่1นิ้วเดือนหน้าใหญ่2นิ้วสิ้นปี12นิ้วมันต้องหาเมียแล้วครับอยู่บ้านเฉยๆมันใหญ่แค่จำกัดเหมือนกันถ้าคุณใช้แล้วคุณต้องใช้ต่อเนื่องเพราะมันเป็นตัวบำรุงอาหารเสริมเป็นตัวบำรุงนะครับไม่ใช่ยาแต่ยากินแล้วถ้าหายต้องหยุด อาหารเสริมกินแล้วหายก็ต้องกินต่อเพราะเข้าไปสร้างภูมิคุ้มกันไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะแต่คนที่ไม่เคยกินอาหารเสริมจะมองอาหารเสริมเป็นยา ทุกคนจะมองอาหารเสริมเป็นยาหมดเราต้องแยกแยะให้ถูกนะครับว่ายาให้โทษยังไงอาหารเสริมให้โทษยังไงนะครับแล้วเราจะขายได้วันนี้ฝากไว้นะครับกับบีโพลิสในตัวฆ่าเชื้อราเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียและห่อหุ้มเชื้อมะเร็งได้ ฝากไว้นะครับกับอาหารเสริมที่คิดว่ามันไม่มี value หรือคุณค่าแค่ไหนที่มันจะดีขนาดนี้แล้ว2กล่อง 2,001 ถ้าจำไม่ผิดมัน700 PV 1000 PV ป่ะ
ใช่
ใช่นะโอเคใช่ผมชอบมากโปรโมชั่นนี้ ไม่มีอ่ะ 2,100 วันนั้นรู้สึกอาทิตย์แล้วคำนั้นเลยเนาะเหลือกล่องกี่บาทเอง ถูกไหมฮะถามว่าเมื่อกี้ผมฟังพ่อได้สิทธิ์ข้างล่างพ่อบอกก็เอาไปขายในช็อปที่ออฟฟิศ 1,850 แล้วที่ผมขายได้เพราะผมก็พูด1 2 3 4 5ให้เขารู้ว่าเป็นยังไงแต่ก่อนขายผมบอกแล้วว่าถ้าพี่หัวหน้าคิดว่าตับสำคัญเดี๋ยวผมพูดต่อ ผมมากล้าขายเงี้ยถ้าคุณบอกว่าตับไม่สำคัญผมก็ไม่ขายพูดไปอะไรบอดพูดไปคุณก็ไม่ฟัง แต่ถ้าคุณบอกว่าตับสำคัญผมขายเลยครับ พี่เขียวแม่บ้าน อ้วนมานานแล้วอยากลดความอ้วนกินยาลดความอ้วน ไม่ลดแต่มีอาการเจ็บหัวใจ ผมบอกกาแฟเซเน่1 2 3กิน1 1 2 3จุ๊บ1 เดือนผ่านไป ลดไป2 โลแล้วครับ แต่ผมบอกที่เสริมพี่ต้องงดอาหารน้ำตาลงดอาหารจำพวกแป้งด้วยถ้าพี่ไม่ลดพี่อย่าซื้อของผม มันไม่เห็นผมไม่ชอบขายคนที่กินแล้วไม่มีวินัยในการกินนะครับกินแล้วไม่เห็นผลผลกลับมาคือใครเราอาจจะโดน คนไทยส่วนใหญ่นะซื้อของเสร็จไม่เห็นผลด่าคนขาย อย่าไปกินของมันกินแล้วไม่เห็นผลแต่ไม่โทษตัวเองไงไอ้ที่กินไม่เห็นผลเพราะว่า ฉันกินก็จริงแต่ฉันยังตามใจปากอยู่ แต่พี่เขียวเขายังยอมเชื่อผมนะครับยอมเชื่อผมจนทุกวันนี้เดือนนึงผ่านไปลด2 โลแล้วครับ จริงๆแล้วถ่ายคล่องเยอะมากถ่ายดีขึ้นนี่คือผลของกาแฟเซนี่ นะครับถ้าขายนะครับฝากไว้นะครับขายแล้วเราต้องบอกวิธีการกินวิธีที่ถูกต้องให้กับเขาด้วยนะครับไม่ใช่กินกาเฟโกลดน้ำตาลในเลือดตอนเย็นฝอยทองเม็ดขนุน สังขยาแล้วมันจะลดไหมมันไม่ลดมันยิ่งเพิ่มอีกถูกไหมฮะกินไปทำไมเสียดายเงิน กินอาหารเสริมปุ๊บคุณต้องมีวินัยในการกินด้วยคุณต้องมีวินัยในการใช้ให้ถูกต้องกินต้องกินอย่างสม่ำเสมออาหารเสริมไม่ใช่เดือนเดียวกินเห็นผลไม่ใช่อาหารเสริมเทวดารับประทาน กินแป๊บเดียวแล้วหายเลยไม่ใช่มันไม่ใช่ยามันต้องประมาณ 2-3 เดือนหรือ 4 เดือนขึ้นอยู่กับสภาพแต่ละบุคคล นะครับเราอยู่วงการอาหารเสริมมานานถูกไหมฮะเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าอาหารเสริมกับยามันต่างกันยังไง นะครับแล้วก็ใช้ความรู้เพิ่มเติมจากที่เรารู้วันนี้ปุ๊บเอาไปขายหน่อยก็พอ นะครับมีคำถามไหม ไม่มีนะครับฝากไว้นะครับ 2,100 เป็นผมยอมเสียนะเป็นผมยอมเสียผมยังไม่มอง700 PV หรือว่า 1,000 PV นะผมมองแค่ราคากับสิ่งที่ผมจะได้มาคุ้มมากกว่าคะแนนอีก นะครับ 2,100 ข้างล่างมีขายเนาะนะครับ
คุณก๊อตถ้าเผื่อบางคนบอกว่าอ้าวเขาไม่ป่วยเขาจะมากินทำไมอาหารเสริม
อาหารเสริมกินเพื่อป้องกันและฟื้นฟูแต่ยากินเพื่อรักษา ถ้าหายต้องหยุดแต่อาหารเสริมกินไว้ถ้าแข็งแรงก็ต้องกินเพื่อเข้าไปสร้างภูมิต้านทานและภูมิคุ้มกัน แต่ถ้าเราเป็นอยู่แล้วกินเข้าไปเพื่อไปปรับสภาพและฟื้นฟู อาหารเสริมเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวแต่ต้นเหตุยาแก้ระยะสั้นแก้ปลายเหตุ ไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยพูดแค่นี้พ่อผมซื้อของแล้ว ดีไหมนะครับนะฮะเบอร์ผมเป็นเบอร์เดิมนะมีอะไรโทรหาผมได้หรือไม่ก็หน้า Facebook ได้เลยนะครับยินดีเต็มที่เลยคุณเอ๋มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็เข้าไปขายพ่อใช่ไหมเดี๋ยวเราไปขายแทน
ไม่น้อยหน้ากันใช่ไหม
เสียใจครับคนแก้ตัวผมจัดขายหมดแล้ว นะฮะแล้วก็มีอาร์ติโชกเนี่ยผมจะไปลงตามร้านอาหารแล้วนะครับตอนนี้เพิ่งไปคุยกันอะไรค่อนข้างเสร็จสรรพเรียบร้อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับจะมีร้านที่เคยเล่าให้ฟังนะครับที่พัทยามีร้าน
เก
ตังเกซีฟู้ดนะครับพอดีว่าออกจากที่นี่ไปก็เลยไม่ได้สานต่อนะครับก็เลยสานต่อไปแล้วก็รอน้องกลับมาจากอเมริกาแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลงขายนะครับแล้วมีที่ร้านแหลมเจริญซีฟู้ดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 3อะนะครับก็เดี๋ยวจะลงไปขายเหมือนกันเพิ่งคุยกับรุ่นน้องที่เป็นเจ้าของร้านอะเรียบร้อยแล้วพอดีว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ตอนอยู่โนวาเคยคิดทำยังปรึกษาคุณเอ๋กับคุณกิตอยู่นั้นอยู่เลยว่าเราจะยังไงจะมีเครดิตหรือว่าเราจะไปขายในราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นนะครับเราจะ support อะไรให้บ้างนะครับเพราะว่าเป็นร้านอาหารใหญ่ไงแล้วคนกินเนี่ยอาหารเป็นพันอ่ะคนมีเงินไงยิ่งตังเกซีฟู้ดมีแต่ฝรั่งฝรั่งก็ต้องขายเยอะครับแม่เจ้าอาร์ติโชกฉันรู้จักดีอยู่แล้วครับ ขายง่ายด้วยและราคา 1,800 ประทานโทษเถอะจิ๊บจิ๊บสำหรับพวกเขา เขากินทีกุ้งมังกรตัวเท่าไหร่ 2-3 พันให้กินได้นะครับแล้วไอ้เจ้าอาร์ติโชกเนี่ยถ้าเราทำเป็นตอนนี้แพ็กเกจออกด้วยนะ เอาไปวางขายได้เลยนะครับผมก็ไปขายที่งานนะพร้อมถุงพร้อมกล่องมันอ่ะใครยังบอกเลยราคา 1,800 หรอ ถูกมาก
ไฮโซชนะ
จริงๆทุกคนบอกถูกมากนะครับ เพราะอะไรเพราะด้วย packaging มันไงถุงก็ดูดีกล่องก็โอเค ขวดก็ดูสวยด้วยบวก value หน่อย 1,800 จิ๊บจิ๊บ ฝรั่งก็ต้องพูดถึงครับ 1,800 เงินไม่กี่ปอนด์ของเขา
ก็ต้องทำภาพภาษาอังกฤษด้วยสิคะ
มีโบรชัวร์ภาษาอังกฤษอยู่แล้วครับเอาอาร์เดโช เพราะว่าผมทำภาพภาษาอังกฤษไว้แล้ว นะครับก็ฝากไว้นะครับทำการตลาดถ้าเรารู้เส้นทางช่องทางหน่อยเดียวไม่ต้องไปเจาะเยอะแล้วครับแล้วเราก็ทำการตลาดได้ นะฮะผมชอบนะครับแนวคิดที่เรานั่งคุยกันเมื่อเช้าเนาะนะฮะโอเคถ้ามีคำถาม